ครับก็แล้วแต่สะดวกนะครับ
อ่ะไปขอเข้าเรื่องเนาะกับข่าวที่พี่เบิร์ดเรียกเราเข้าไปคุย
เอาเรื่อง ที่ไป
ครับ
ที่ในรายการเจาะใจอะค่ะว่าคือแบบ
เกิดมันเกิด วันนั้นมันคือที่มาที่ไปยังไงเอ่ย
ที่มาที่ไปใช่ไหมครับ จริงๆแล้วอาจจะใช้คำผิดเท่านั้นเองอะครับมันคือจริงๆมันความเข้าใจผิดเพราะว่ามันเป็นคำผิดที่ คำว่าอะไรนะครับ
ทัศนะปรับ
ปรับทัศนคตินะครับแต่จริงๆมันเป็นคำที่พูดเล่นมันไม่ได้ไปปรับทัศนคติอะไร
ทัศนคติ
นะครับคือ พี่เบิร์ดเรียกไปแนะนำแนวทางให้กำลังใจอยู่แล้วนะครับว่า
หัวไม่
จริงๆแล้วเนี่ย
ไม่วงโอเคจ้ะ
ใช้ชีวิตยังไงถึงจะดีให้มันพอดีกับตรงนี้ที่เราอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับแต่ว่าก็คนก็จะคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอเราใช้คำผิดไปปุ๊บคนก็เลยตีความไปอีกเรื่องหนึ่งเรารู้สึก
มันกลาย
ตกใจไหม
ยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้ตกใจครับแต่ว่าแค่งงมากกว่าว่าจริงๆแล้วแค่คำเดียวมันคงมันเปลี่ยนไปได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอก็คือคนอาจจะเห็นว่าแบบเหมือนว่าเราแบบทำตัวไม่ดีพี่เบิร์ดเลยต้องแบบเรียกเข้าพบอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่ครับปกติก็เจอพี่เบิร์ดอยู่แล้วแล้วก็มีโอกาสได้เจอแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็แบบคุยพี่เบิร์ดก็ให้กำลังใจตลอดไปหาแกตลอดอะไรเงี้ย
อืม อืม
เขาก็แนะนำนู่นนี่นั่นคือไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรแสดงว่า
มันกลายเป็นว่ามันถูกโยงไปว่าเพราะว่าเราดังชั่วข้ามคืนมันก็เลยต้องมีการปรับตัว เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้รับมือ
หนูกดไมค์ลงหน่อยลูก
จริงๆพูดประโยคนั้นก็ใช่ครับแต่ว่ามันคงไม่ได้เรียกว่าปรับทัศนคติอะครับมันก็จะอาจจะเรียกว่าแนะนำแนวทางแนะแนวมากกว่าครับก็คือที่พี่พูดก็ถูกครับก็คือปรับให้เราปรับตัวว่าเรามาอยู่ตรงนี้เราจะต้องทำยังไงบ้างที่มันจะ
อืม
สบายกับเราแล้วก็สบายกับทุกๆคนอะไรเงี้ยครับก็เราก็จะต้องเป็นตัวของตัวเองด้วยในขณะเดียวกันเราก็ต้อง ให้ใจ ให้ใจกับแฟนๆ แล้วก็เหมือนเราเป็นเหมือนคนของสาธารณชน สาธารณะแล้วใช่ไหมครับก็ ทำยังไงให้เราแบบ balance ได้
แปลว่าผู้ใหญ่ก็ห่วงในเรื่องของความดังนี้ไหม
ก็ผู้ใหญ่เขาก็เป็นห่วงครับเพราะว่าจริงๆเขาก็รู้ว่าเราไม่เคยมีประสบการณ์เลย <laughs> เราไม่เคยมี feeling แบบนี้ใช่ไหมครับเขาก็กลัวว่าเรารับมือไหวไหมเพราะทุกอย่างมันเข้ามาพร้อมกันแบบว่าเยอะแล้วก็พร้อมกัน แบบยังหนักเหมือนกันอะไรครับเพราะจริงๆแล้วผมก็ยังมีเรื่องราวอะไรมากมายที่ อยู่ในใจ ที่มันแบบว่า ลำบากใจเหมือนกัน
อืม
ที่แบบว่าไม่ได้แสดงให้ทุกคนเห็นอะไรเงี้ยเขาก็เลยเป็นห่วงว่าโอเคไหม
อืม
ในส่วนตัวเป๊กคิดว่าความดังที่เกิดขึ้นมันทำให้เราเดินในช่วงเวลานั้น
น่าจะยังไม่มีครับ
อืม
น่าจะยังไม่มีครับแต่ถ้ามีเดี๋ยวพี่ๆคงเห็นเอง
<laughs> แล้วนะวันนี้เราปรับตัวได้อย่างกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็ปรับตัวได้ครับแต่ว่าจริงๆบอกไว้เลยว่าผมก็ไม่ยังเป็นคนเดิมนะครับเป็นคนเดิมตลอดนะครับแล้วก็จริงๆจะทำอะไรก็ ผมก็ชอบเป็นคนนึกถึงคนอื่นเสมออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีบางมุมที่ต้องเอาใจตัวเองบ้างอะไรเงี้ยตามวิถีของมนุษย์ทั่วไปอะไรเงี้ยแต่ว่าพอ เจอคลาสพี่เบิร์ดหรืออะไรเข้าไปก็
เจอใครพี่เบิร์ด
4 ชั่วโมงใช่ไหมคะ
4 ชั่วโมง ใช่ครับ
อืม
ก็เหมือนกับจริงๆแล้วถ้าเกิดอะไรที่เราแบบ เรามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเราทำเพื่อสังคมทำเพื่อแฟนๆได้
อืม
เราว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันมันก็
เข้าไป4 ชั่วโมงออกมาเปลี่ยนตัวเองเยอะแค่ไหน
ได้อะไรบ้าง
อย่างเงี้ยครับ
<laughs> ไม่ใช่
ได้อะไรบ้างใน4
อ๋อ
ชั่วโมง
อ๋อ
มาปรับกับชีวิตเรายังไง
ครับได้ก็คือจริงๆแล้ว อย่างผมก็สมัยก่อนผมก็เป็นคนธรรมดาวัยรุ่นทั่วไป
อืม
นะครับอยากจะไปเที่ยวไปหาเพื่อนมันก็เป็นเรื่องของปกติมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้สมมติว่าถ้าเกิดเรามาอยู่ตรงนี้แล้วเรามีอ่า อ่า
จุดยืน
อ่า
จุดยืน
ความรับผิดชอบครับ
เออโอ้
อีกคนที่แบบโอ้
อ่ะต่อจ้ะ
ถ้าเรามีความรับผิดชอบต่อการงานอะไรเงี้ยบางทีมันก็อาจจะไม่เหมาะสมนักถ้าเกิดเราจะ ออกไป hang out ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้แต่ว่า
ว่าตอนนี้ลดลงแล้ว
ลดลงไหมคะ
การ hang out
จริงๆเรื่อง hang out เราโดนเตือนเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
hang out ก็คือมันเป็นอะไรที่มันเป็นไลฟ์สไตล์ของผมอยู่แล้วผมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนมันได้อยู่แล้วนะครับแต่มันก็คงที่จะมีแบบน้อยลงเพราะว่าเราก็คงจะต้องเอาเวลาไป แบบว่าพักผ่อนแล้วก็ทำเสียงให้ firm ทำร่างกายให้ firm หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็คงยังต้องบอกว่าผมยังเป็นคนเดิมที่ผมชอบไปเที่ยวออกไปข้างนอกแล้วไป
อืม
hang out
อืมอืมแท็ก
พี่เป็กมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่พี่อินเขาโพสต์เนาะที่แบบยาวๆเลยถึงเรื่องของศิลปินอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนโยงไปว่าเป็นเป๊กอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างแต่ว่าให้
ได้ ทิชชู่อยู่ไหนอะ
อันนี้ไม่ทราบเลยเรื่องมันเป็นยังไงนะครับ
พี่อินเขาได้มา
คือโยงเป็นแบบว่าพูดถึงพฤติกรรมศิลปินคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ศิลปินแล้วไปคนเดาว่าเป็น
แต่ว่าอินเขาได้มาบอกว่าไม่ใช่เป๊กผลิตโชคแต่พอแบบว่าโยงมาหาเราอะ
คนโยงกันไป
เรารู้สึกไงว่าพอขึ้นศิลปินคนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยพอดังแล้วอย่างเงี้ยคนก็จะโยงมาเป๊กเป็นคนแรกอย่างเงี้ยเป๊กรู้สึกยังไงบ้างเหมือนเป็นโจทย์แรกที่ทุกคนจะโยง
ที่แบบ
อ๋อ
เออ
อุ้ยก็ต้องดีใจนะครับขอบคุณมาก
ดีใจ
ไม่
ดีใจแบบ
หลังยาเป็นเรื่องข้อความของพี่
เขาด่า เขาด่า
เขาด่าเหรอ
ศิลปินเรื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เขาด่าว่าศิลปินพอดังแล้วเรื่องมากนู่นนี่นั่นคนก็เลย
ในทางลบทางลบทางลบ
เออคนโยงมาหาเราคนแรก
ในทางลบ
อ่ะเทคสองค่ะ
เอาใหม่
เอาใหม่อ่ะ
อ่ะเรารู้สึกยังไงเป๊ก
รอ
คือเขาพูดถึงประมาณแบบเชิงลบอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็เลยโยงเป็นเราคนแรก
เออ พอคิดถึงเราคนแรกเรารู้สึกยังไงบ้างพอคน
ก็ยังดีใจอยู่นะที่คนยังจำได้ที่คนยังนึกถึงเราเป็นอันดับแรก
ไม่แต่
ซีเรียสไหมซีเรียส
แต่
ซีเรียสไหม
แต่มันเป็นเนื้อความไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย
ไหมพอคนพอมันเป็นข่าวในแง่ลบ
ก็ยังโชคดีที่ผมยังไม่ได้ไปอ่านก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรยังไม่ทราบข้อมูลเลยครับ
อืม
เออ
อืม
แต่โดยส่วนตัวรู้จักกับพี่อินอยู่แล้วอะ
พี่อินคือเป็นครูสอนร้องเพลงคนแรกๆในชีวิตตั้งแต่ผมก่อนเข้าแกรมมี่ครับ
อืม
ก็สมัยก่อนเลิกเรียนก็ไปเรียนกับพี่อินแกก็สอนร้องเพลงตั้งแต่เด็กรักผูกพันกันไม่คิดว่าพี่อินคงจะมาด่า
เขาบอกแล้วว่าไม่ใช่
มั่นใจว่าคนที่เขาไอ้นี่ไม่ใช่เราแน่นอน
เออที่เขาเอ่ยถึงเนี่ยไม่ใช่
หรืออาจจะใช่
ไม่ใช่ว่าพี่
พี่บอก
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ผลิตโชค
ไม่ใช่เราอะไรอย่างงี้
เหรอครับ
เออ
อืม
แต่
พอเราได้อ่านพวกข้อความเงี้ยไม่ใช่ของอินเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างมันท้อใจไหมหรือหดหู่ใจไหม
โดนดราม่าตลอดเลยแบบพอมีเรื่องอะไรที่แบบศิลปินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับช่วงนี้รู้สึกว่าทำไมดราม่าผมน้อยจังเลย
อืม
ถ้าเทียบกับเมื่อก่อน
เออเออ
ครับเฉยๆครับ
เออ
ไม่น้อยแล้วเนาะ
ไม่น้อยแล้ว
ไม่มีอะครับไม่มีนอยเลยเพราะตอนนี้มีกำลังใจจากแฟนๆเต็มที่กำลังใจจากคนรอบข้างที่แกรมมี่เพื่อนๆพี่ๆนักข่าวให้กำลังใจหรืออะไรก็ตามไม่มีความนอยเลยครับก็แค่ทำตัวเป็นธรรมชาติปกติที่อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้ว
อย่างเวลาคนโยงว่าเป็นนักร้องเทพแบบคนจะคิดถึงเราอ่ะจริงๆเราคิดว่าเราเป็นนักร้องเทพเลยแบบ
เทพเหรอครับ
เทพเข้าถึงยากเยอะเข้า
เยอะ เข้าถึงยาก
ถ้าถึงยากพี่ว่ายากไหมครับตอนนี้
ถึงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้พี่เริ่มร้อนพี่
เออ
ไม่น่ายากนะครับ
จริงๆ อืมอ่ะจริงๆเป๊กเป๊กเลิกเสพ
สบายครับ
โซเชียลอะไรอย่างงี้ไปแล้วไหมคะหรือว่ายังไงมันบั่นทอนเราหรือว่ายังไงที่เราเลิกที่จะแบบเลือกที่จะเลิกเสพข่าวลบๆของเราอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ครับ ไม่ ไม่เชิงเลิกนะครับแต่เป็นเลือกที่จะอ่านเป็นอย่างๆดีกว่าถ้าเกิดรู้ว่าบางทีเขาว่าเราหรืออะไรเราก็ไม่ค่อยไปสนใจเท่าไหร่เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่
อืม
มันไม่มีทางที่จะให้คนชอบเราได้เสมอไป100%ใช่ไหมครับผมก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงแค่อยากจะเป็นตัวเองถ้าเขามันคลิกกันก็โอเค
อืม
เรียกว่าเข้มแข็งขึ้น
ลงมาแล้ว
เข้มแข็งมาก
ไอไม่ได้
โออิชิ
อ่ะเรียกได้ว่าแบบเราข้ามผ่านดราม่าไปได้หลังจากที่เจอมาเยอะๆอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ครับ ข้ามผ่านดราม่ามาได้เหรอครับ ใช่ครับก็โชคดีมากเลยที่ มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีอะไรก็ตามที่ดลใจที่ทำให้ผมเข้มแข็งจนถึงทุกวันนี้แล้วทำให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยความราบรื่นแล้วก็แบบสบายมากเลยครับ
แปลว่าไม่มีดราม่าอะไรจะทำลายเป๊กได้แล้วตอนนี้
เป็นได้แล้ว
หรือว่ายังไม่เจอ
ยังไม่เจอ แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรอะครับเพราะว่า
ไม่ค่ะอัปเดตคอนเสิร์ตนิดนึงตอนนี้ความพร้อมไม่ถึงไหน
กี่รอบแล้วกี่รอบแล้ว
ตอนนี้นะครับต้องขอบอกพี่ๆว่า มีแค่3รอบนะครับเพราะว่า
คือปิด จ็อบแน่นอน 3 รอบ
ใช่ครับเพราะว่าตอนแรกเราต้องสารภาพก่อนว่าไม่ได้คิดเลยว่ามันจะมาไกลขนาดนี้นะครับก็หนึ่งรอบก็5,000กว่าคนอะไรเงี้ยตอนแรกก็ยังลุ้นอยู่ว่าเอ๊ะจะเต็มหรือเปล่าแล้วก็นอนไม่หลับ พอเปิดรอบสองก็เต็มนะครับแล้วแฟนๆเรียกร้องอีกให้มีรอบสามก็เต็มภายในไม่กี่นาทีมันแบบ เหนือเชื่อมากครับผมก็ ตั้ง จะตั้งใจซ้อมตื่นเต้นนะครับ
นี่มาตอนแรกอยากมีรอบสี่ด้วย
ตอนแรกมีเห็นว่าจะมีรอบสี่แต่ผมบอกพี่พี่เดี๋ยว
แล้วร่างกายเราไหว
เดี๋ยวจะไม่ไหวอะครับ
เออเราเตรียมพร้อมแบบ
ก็ต้องสารภาพตามตรงครับว่าทุกวันนี้ยังมีงานทุกวันอยู่เลยนะครับยัง การเตรียมพร้อมในคอนเสิร์ตมันก็ยังไม่ค่อย เต็มที่100%แต่ว่า ทุกวันนี้ก็คือจะเริ่มทานอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้นแล้วก็คือ ปกติทานทุกอย่างครับแบบหมูฮ้องสามชั้นของทอดไก่ทอดอะไรนะครับแต่ตอนนี้เราก็เริ่มดูแลตัวเองแล้วครับเพราะว่า ก็มันก็จะต้องใช้งานหนัก
เอ้ยใกล้คอนเสิร์ตจะแอบเบรกงาน ก่อนล่วงหน้าก่อนไหม
เบรกครับเบรกครับก็จริงๆแล้วก็ ผมอยากเบรกตั้งแต่มกรากุมภาแล้วแต่ว่ามันมีคิวที่มันมาอยู่แล้วนะครับมันก็ไม่สามารถเบรกได้ทีนี้มีจะได้เริ่มซ้อมจริงๆก็คงเป็นปลายมีนาแล้วก็เป็นเมษาครับ
อืม
อ่ะเราขอบคุณแฟนๆที่บัตรเต็มแล้ว
ขาย
อาถ่ายจ้าเตรียมกล้องแล้ว
เสื้อว่ะใส่เสื้อว่ะ
โอเคเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ได้ขอบคุณเลย
ขอบคุณ แฟนๆหน่อย
แฟน
บัตรเรียบร้อยแล้วหมด
ครับผมก็ยังไงขอบคุณมากๆเลยนะครับแฟนๆทั่วประเทศนะครับที่ ให้การต้อนรับ
อืม
นะครับแล้วก็จองบัตรกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับสำหรับ3รอบวันที่ 21 22 20ไม่ใช่ครับสำหรับวันที่ 20 21 22 นะครับที่พารากอนฮอลล์นะครับสำหรับใครที่นกบัตรก็ไม่เป็นไรดูได้ใน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
DVD นะครับหรือว่าถ้าไม่งั้นก็โหลดแอปพลิเคชันของ AIS นะครับก็จะถ่ายทอดสดให้ดูชื่อแอปพลิเคชันว่า AIS Play ต้องเป็นสมาชิกก่อนนะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
เป๊กค่ะเป๊กเป๊กกล้องนี้หน่อยนะ
เดี๋ยวถ่ายรูป
โอ้โหใกล้ขนาดนั้นเลย
เธอเอาเม็ดเหงื่อด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
เธอให้เขาซับหน้าก่อนไหมล่ะ
ซับหน้าก่อนซับหน้าก่อนซับหน้า
ขอโทษค่ะ
แป๊บนึงนะ พี่ เฮ้ยมีคนรับสายอ่ะ พี่แก้วมีคนรับสายพี่แก้วอ่ะ